สวัสดีค่ะพบกับหวายและฟางกับรายการ
เด็กหอ
กินอะไรดี
แต่ทุกคนหวายบอกว่าหวายมาอยากจะทำไข่ดองโค้ก EP 5.2
จากที่ได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆในคลิปไข่ดองโค้กอ่ะก็คือแต่ละคนก็คือแนะนำมามากเลย
บอกว่าให้ไปแช่ เอาไข่ไปแช่โค้กก่อนแล้วค่อยต้ม
เอาไข่ทั้งเปลือก นั่นแหละก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำนะภาค 5.2
ก็คือไม่ค่ะฟ้าก็เลยจะมาฟ้องว่า <laughs> ทุกคนอยากเห็นไหมคะ คือถ้าทุกคนไม่อยากเห็นอะก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าพี่ไม่ต้องทำแล้วข้ามๆมันไปเถอะนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าอยากเห็นก็กดไลค์กันมาเยอะๆโอเคปะแต่คอมเมนต์ในคลิปนั้นเนี่ยก็ไปเจออันนึงเหมือนเขาคอมเมนต์มาขอเป็นเกี๊ยวซ่าฉบับเด็กหอวันนี้ก็เลยว่าจะมาทำเกี๊ยวซ่าฉบับเด็กหอ
Okay.
อ่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะใน channel เราอ่ะเรายังไม่เคยทำเกี๊ยวซ่านะแต่ว่าเราเคยไปป่วนช่องไม้เคยดูเนี่ยการ์ตูนเรื่องโซมะยอดนักปรุงแล้วมันเหมือนมีอยู่ตอนที่แบบอีพระเอกมันอ่ะทำเกี๊ยวซ่ายัดไก่ใส่ชีสใส่ซอสมะเขือเทศอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละก็เลยแบบว่าซื้อของแล้วก็มาทำด้วยกันนั่นแหละแล้วก็เราก็ค้นพบว่าไส้เกี๊ยวซ่ามันอร่อยมากวันนี้ก็เลยจะเอาสูตรนั้นมาเผยแผ่ให้เพื่อนๆหมูบดอันนี้คือเราไปซื้อมาจากในห้างตลาดอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆใครจะไปหาซื้อได้นะจ๊ะหมูบดอ่ะก็แนะนำว่าติดมันนิดนึงมันก็จะช่วยทำให้ไส้เรามันแบบมี
ชื่อ เออ
texture
ก็คือถ้าแบบว่าเป็นเนื้ออย่างเดียวอ่ะมันจะแห้งแต่ถ้ามีติดมันมานิดนึงอ่ะมันก็จะให้ความแบบว่าหนึบหนับสู้ฟันมากกว่า
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการหมักหมูปรุงรสหมูกันก่อน อย่างแรกเลยน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย1ช้อนพอแล้ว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  จากนั้นก็โชยุอ่ะ1ช้อนโต๊ะพอแล้ว จากนั้นก็น้ำมันงา มันจะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเนอะพอแล้วโอเคหลังจากที่เราปรุงรสแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่เจ้าตัวแป้งจริงๆแนะนำใช้แป้งมันแต่ว่าวันนี้แป้งมันไม่มีแป้งข้าวโพดใส่ลงไปแทนเพื่อทำให้หมูมันหนึบขึ้นใส่ลงไปเลยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกะหล่ำปีนะจ๊ะวันนี้เราใช้ประมาณเศษ1/4ของหัวเล็กเนอะจากนั้นก็ทำการแบบว่าซอยเขาออกมาเลย
เฮ้ยมันหนึบมากเลยอ่ะทำไมมันหนึบขนาดเนี้ย
ด้วยความที่แบบมันเป็นแป้งด้วยแหละปกติพวกแป้งมันแป้งข้าวโพดเขาก็เอามาใส่เพื่อเพิ่ม
อ๋อ
texture ให้กับพวกนี้อยู่แหละ
ถ้าพวกหมูเด้งอย่างเงี้ย
เขาน่าจะหมักแป้งมันอะไรเงี้ยแต่ว่าใช่แต่ว่านี้เราแป้งมันเราไม่มีมีเหลือแต่แป้งข้าวโพดจริงแป้งพวกนี้มันหาซื้อได้ตามเซเว่นนะมันมีขายเราเคยเห็นอยู่โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่กะหล่ำนะจ๊ะลงไปแล้วก็ให้ฟางคลุกไปเรื่อยๆ
เหรอ อันนี้คือเป็นความตั้งใจว่าจะแบบว่าชิ้นแบบว่าเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง
จริงๆหั่นกากมีดมันเล็กไปเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเด็กหอก็คงไม่ได้มีมีดหลายอันดีไม่ดีมันเอาคัตเตอร์ตัดเลย
หอ เด็กหอมีมีดหรือเปล่าก่อน
มันเอาคัตเตอร์ตัดเลยจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปทำการ
ว้าย
นำต้นหอมมานะจ๊ะซอยหอมเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปถ้าเกิดว่าขี้เกียจซื้อใช่ป่ะก็ไปแบบซื้อโจ๊กตอนเช้าอะแล้วก็ขอขิงกับต้นหอมมาเผื่อไอ้นั้นมันจะแถมมาให้ไงทั้งต้นหอมทั้งขิงเพราะว่าวันนี้เราจะใช้ขิงด้วยแต่ว่าเราใช้เป็นขิงอ่อนเนอะเดี๋ยวเราขูดใส่ลงไป
อ๋อขิง เหรอ
Okay.
มาเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อเกี๊ยวกันเลยนะจ๊ะให้เพื่อนไปทำการเตรียมแป้งเกี๊ยวแบบนี้มาเขาจะมีขายอยู่เนอะมันจะเป็นลักษณะที่หั่นมาเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้เราจะนำแป้งเกี๊ยวมานะจ๊ะจากนั้นก็ ตักไส้ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนเบาๆ จากนั้นเราจะใช้น้ำเปล่าละเลงรอบแผ่นเขาโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการพับจีบเนอะเราจะพับประมาณ 4-5 ทีประมาณเนี้ยพับเนี้ย1 2 3 4 5จากนั้นก็พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะดันเขาแล้วก็เอามาประกบแปะแบบนี้ ทีนี้เราก็รูดแปะเขาให้แนบเนียนสนิทชิดเชื้อกัน นี่เราก็จะได้เกี๊ยวซ่าแบบนี้แล้วนะจ๊ะ
สุดยอดเลยครับเชฟ
ในระหว่างการทำการห่อเนี่ยเราแนะนำให้เพื่อนๆหาเป็นแบบผ้าขาวบางชุบน้ำหรือว่าจะใช้เป็นฝาอะไรก็ได้ เป็นจานอะไรก็ได้แบบว่าครอบคลุมเจ้าตัวเกี๊ยวของเราเอาไว้เนอะเพราะว่าถ้าเกี๊ยวมันโดนอากาศมากๆแล้วเดี๋ยวพอเราเอาไปนึ่งไปอุ่นอะไรเงี้ยมันจะแบบแป้งมันจะแห้งมันจะแข็งเกินไป อ่านคอมเมนต์ไหมยังไง
ได้ EP
คลิป ไข่ดองโค้ก
อยากให้พี่ทำเมนูง่ายในเซเว่นจังเลยค่ะ ไปดูคลิปก่อนๆนะคะ ตั้งแต่บราวนี่ แซนด์วิช ไข่ออนเซน คือทุกอย่างเป็นวัตถุดิบที่หาซื้อได้ในเซเว่นหมดเลยค่ะ แล้วก็ทำตามได้ง่ายๆนะ มีคนแกล้งเราอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นพี่ฟางแต่งตัวหวานๆ <laughs> พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ติดอะไรกับการแต่งตัวหวานๆ พี่แค่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับพี่เท่าไหร่เนาะ ไม่รู้จะเอามือเอา วางไว้ตรงไหนอะมันไม่คล่องตัวใช่คำนี้ พี่ไหวซื้อเสื้อที่ไหนคะ เสื้อในคลิป
ซื้อในแอปออนไลน์
พี่ไหวใช้กล้องอะไรถ่ายครับ ก็คือกล้องตัวนี้ ตัวที่ถ่าย
หน้าคน
หน้าคนเนี่ย มันจะถ่ายหน้าคนสวยมาก ก็คือใช้ Canon G7X Mark II แต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ที่ถ่าย close up
Canon 700D
700D นะคะ
ใส่เลนส์ fix ด้วย 50 1 f 1.8 มาเลยทำให้หน้าชัดหลังเบลอเบลอเลยเบลอเลยเบลอไม่เห็นเลย
สู้ๆนะครับ ติดตามอยู่อย่าเลิกทำคลิปและเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ สู้ๆครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้วิธีการที่จะทำการทำให้เขาสุก อันนี้มันน่าจะได้หลายวิธีหนึ่งในวิธีที่เราทำนี้อยากจะลองนำไปเวฟไมโครเวฟดู ไม่รู้จะ work ป่ะนะ แต่อยากลองดู ปกติเขาก็จะใช้วิธีการนึ่ง แล้วก็พอนึ่งเสร็จก็เหมือนเอามานาบกับกระทะเบาๆให้มันแบบเกรียมๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเข้าเวฟกัน เวลาเราอุ่นอ่ะเดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็คล้ายๆว่าให้ไอน้ำมันช่วยในการสุกของแป้งนู่นนี่นั่นเนอะแล้วก็เราจะใช้ฟอกกี้ฉีดผ้าแหละนะ แต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำยารีดผ้าเรียบอะไรลงไป โอเคป่ะพรมๆเขาหน่อย โอเคไป เอาสัก2 นาที ความร้อนระดับ8ก็คือกลางๆ เดี๋ยวมารอดูกันนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เวฟเป็นเวลา 2 นาทีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตากันว่า แป้งมันจะสุกไหมไม่ได้ไม่ได้ เรามาเปลี่ยนวิธีดีกว่านะจ๊ะ ไมโครเวฟ ไม่ work ตอนนี้เราจะมาลองกับหม้อหุงข้าวแล้วกันนะ
เย้
ก็ให้เพื่อนๆไปทำการใส่น้ำในหม้อแล้วก็ต้มไว้แล้วทีนี้เหมือนในหม้อหุงข้าวเราอ่ะมันจะมีแบบชั้นไว้นึ่งของอ่ะก็วางลงไป จากนั้นก็ปิดฝา จริงๆปกติเกี๊ยวซ่าเขาจะใช้กระทะใส่น้ำมันนิดนึงวางเรียงน้องลงไปแล้วก็ใส่น้ำแบบบางทีก็จะใช้เป็นน้ำสต๊อกอ่ะแบบราดลงไปแล้วก็ปิดฝา ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วประมาณ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะจ๊ะว่าเป็นยังไง
มันเป็นฝ้า
แต่เราจะนำเขาออกมา เฮ้ยหน้าตา
เอ้ยดูดี ก็จะไม่เป็นเกี๊ยวซ่าแต่จะเป็นเกี๊ยวนึ่งประมาณนั้น
แต่บอกก่อนว่าวันนี้เราไม่มีน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าเราเลยกินกับโชยุแทนตาดา
โอ้
มาเดี๋ยวเรามาลองชิมแต่มันไม่มีซอสเปรี้ยวอ่ะ
ฮะ อืมนี่ขนาดมันไม่เกรียมตูดนะ
แต่คือมันยังงงเหมือนกินซูชิโชยุใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วใส่น้ำส้มสายชูก็ได้แต่นี่เราไม่มีน้ำส้มสายชูอ่ะ
เราไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ก็ได้อยู่นะ
เอออร่อยอยู่นะ
อาจจะวุ่นวายหาวัตถุดิบนิดนึงแต่ว่า มันคุ้มค่านะทุกคน
สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละ ใครลองไปทำเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ใครอยากจะให้ทำเมนูคนอยู่คอนโดคนอยู่หออะไรยังไงอีกก็เดี๋ยวมีไอเดียที่อะไรที่อยากจะมาแชร์ก็ลองคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ข้างล่างได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองแล้วก็จัดให้ตามคำขอนั้นนะจ๊ะในหอกินอะไรดีมาทุกวันพุธ1
ได้
ทุ่มตรงยังไงก็ฝาก subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปโหลดใหม่ๆของเรา
ถ้าชอบคลิปยังไงก็
ฝากกดไลค์
กด subscribe กันด้วยนะคะ
ค่ะ ไปแล้ว